สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เป็นของแบรนด์ SIGNO Esport นะครับผมเป็นตัว เค บี เจ็ดห้าสอง ดับเบิลยู ชื่อรุ่นว่า Mason นั่นเองสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ Full Size นะครับ Full อาร์ จี บี แล้วก็เป็นตัวของ Brown Switch ด้วยนะ การเชื่อมต่อของเขาเป็นแบบ Tri-Mode นะครับ มี สาม โหมดด้วยกันมี Bluetooth Wireless แล้วก็แบบสายนะ ถือว่าฟังก์ชันครบครันเลยนะครับผม ของทาง SIGNO Esport มีประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกัน ข้างหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ มี ยี่สิบสาม โหมดไฟการันตีการกดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ สิบ เมตร อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังกล่องนะครับ ก็จะมีตัวของตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวสเปคนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากดูสเปคอย่างละเอียดสามารถกด pause แล้วก็อ่านได้เลยนะครับผม ตัวนี้มีโปรแกรม macro แถมมานะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ มา unbox กันเลยดีกว่านะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะเห็นของจริงกันแล้ว ว่ารูปร่างหน้าตาของตัวคีย์บอร์ดเป็นยังไง ข้างในกล่องมีอะไรบ้างเนาะ ไปกันเลย เปิดออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวของสติกเกอร์ ใบรับประกัน ตัวคีย์บอร์ดของเราเป็นสีขาวนะ ใบคู่มือ ชุดอุปกรณ์ ตัวนี้จะมีที่ดึง keycap ที่ดึงสวิตช์นะครับ ที่เป็นก้านยาวๆตัวนี้เลยใช้ดีนะ แบบนี้นะครับ และสีขาวเป็นตัวที่ปิดตัวข้างหลังของตัวคีย์บอร์ดของเรานะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันปิดตรงเนี้ย ในรูปร่างของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับผม ปุ่มของเขาจะเป็นแบบพุดดิ้ง จะมีไฟลอดด้านล่าง วัสดุของเขาเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะ ตัว body นะครับ สำหรับข้างหลังนะครับ ก็จะมีตัวของ ยู เอส บี receiver นะครับ แปะไว้อยู่ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นแถบแบบแม่เหล็กนะครับ สามารถปรับระดับได้แบบ สอง ระดับนะ ตัวคีย์บอร์ด การปรับโหมดของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถมาปรับได้โดยการเลื่อนไปที่โหมดนั้นได้เลย ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนโหมด มีบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็แบบ wireless นั่นเอง ผมลืมบอกนะครับ ตัวคีย์บอร์ดอ่ะมีปุ่ม knob มาให้เราด้วยนะครับ เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้เลย ตัวไฟตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟลอดนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ปุ่มของเขาจะเป็นปุ่มแบบพุดดิ้งนั่นเอง จะมีไฟลอดด้านล่าง แล้วก็เป็นตัวด้านบนของตัว keycap นะ สวยๆเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สาม สวิตช์ด้วยกันนะครับ จะมี Blue Red แล้วก็ Brown นะ ส่วนที่ผมได้รับมารีวิวจะเป็นตัวของ Brown Switch นั่นเอง Brown Switch ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เราสามารถ Hot Swap ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนตัวของสวิตช์ได้นั่นเอง สรุปนะครับตัว Brown Switch อ่ะจะมีเสียงเงียบแบบ Red Switch นะครับแต่การกดของเขาจะเป็นแบบสองจังหวะนั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัวสีไฟนะครับผมเราสามารถกด เอฟ เอ็น และตามด้วยปุ่มนี้ได้เลยนะเพื่อเป็นการเปลี่ยนตัวของโหมดไฟนะครับ ตัวโหมดไฟต่างๆปุ่มของเขาจะเป็นแบบพุดดิ้งอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะมีไฟลอดออกมา แบบสวยๆเลย เราสามารถกดเปลี่ยนสีไฟได้นะครับโดยการกด เอฟ เอ็น และตามด้วยปุ่มนี้เห็นไหมครับตัวสีไฟของเราก็จะเปลี่ยนไปทุกปุ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับสีเหลืองอย่างเงี้ย สามารถมาเปลี่ยนกันได้นะครับตัวนี้เป็น Full อาร์ จี บี นะ สีไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่สุดท้ายก็จะเป็นรันแบบ Rainbow อาร์ จี บี เลย อ่ะเปลี่ยนโหมดกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากมากดเปลี่ยนตรงตัวของคีย์บอร์ดนะเราสามารถลงโปรแกรม macro นะครับแล้วก็ไปตั้งค่าตัวปุ่ม macro รวมถึงตั้งค่าสีไฟได้ในตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดของตัวโปรแกรมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการกด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยลูกศรขึ้นลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการปรับตัวของสีไฟเราสามารถลดแสงของตัวสีไฟได้แล้วก็สามารถเพิ่มแสงได้นั่นเอง เห็นไหมครับตัวปุ่ม knob จะมีไฟ อาร์ จี บี รันรอบๆนะครับ ตัวปุ่มนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกันนะโดยการกด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่มนี้ เห็นไหมครับ ตัวโหมดไฟก็จะเปลี่ยนไป แล้วโหมดสุดท้ายก็จะเป็นการปิดไฟนั่นเอง สำหรับโหมดไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ลองมาเล่นกันได้ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็มารีวิวกันแบบคร่าวๆเนาะมาดูตัว product มาดูสีไฟมาดูสวิตช์นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว เค บี เจ็ดห้าสอง ชื่อรุ่นว่า Madson ในเรื่องราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบไร้สายเชื่อมต่อแบบสามระบบด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเนาะสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า